สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kawasaki Real MotoSports นะครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งสาระความรู้ดีๆนะครับที่จะมอบให้กับทุกท่านเนี่ยนำไปปรับใช้กันนะครับผมช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเจอกับปัญหาคือฝนตกนะครับน้ำท่วมซึ่งเป็นปัญหาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้งานรถมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษานะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีดูแลรักษายังไงบ้างนะครับอันดับแรกนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยถึงบ้านแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการ ดูในเรื่องของกรองอากาศนะครับผมถึงแม้ตัวกรองอากาศจะอยู่ด้านใต้ถังน้ำมันเครื่องนะครับผมความชื้นเนี่ยก็อาจจะเข้าไปในตัวกรองอากาศได้นะครับผมทำให้กรองอากาศมีความชื้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือแกะมันออกมานะครับผมเป่าให้แห้งนะครับอย่างที่สองนะครับหลังจากที่เรา เช็คกรองอากาศแล้วนะครับผมเราจะสังเกตว่าตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมจะอยู่ด้านล่างของตัวด้านหน้าเลยนะครับผมเมื่อเราขี่ลุยน้ำมาเนี่ยช่วงน้ำท่วมเนี่ยน้ำมีโอกาสที่จะเข้าไปได้นะครับผมถึงแม้โอกาสน้อยนะครับผมน้อยแต่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอาจจะมีเข้าไปได้เหมือนกันนะครับผมสิ่งนี้เราก็ต้องเช็คนะครับเราจะเช็คยังไงได้ล่ะเราอาจจะดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราส่องตัวเครื่องยนต์นะครับจะมีเขาเรียกว่าตาวัดระดับน้ำมันเครื่องอยู่นะครับเราก็ตั้งรถให้ตรงถ้าน้ำมันเครื่องนะครับมีการผสมน้ำเนี่ยมันจะเป็นสีขาวขุ่นๆนะครับแต่ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีการผสมนะครับก็จะเป็นสีใสสีดับน้ำมันเครื่องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเช็คคร่าวๆนะครับหลังจากนั้นนะครับผมสิ่งที่เราต้องเช็คต่อมาและทำความสะอาดต่อมาก็คือตัว ปั๊มเบรกนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราขี่ลุยน้ำมาขี่ตากฝนมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของเศษดินต่างๆเนี่ยติดอยู่ตามปั๊มเบรกได้นะครับผมถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันเลยเนี่ยไม่แกะออกมาทำความสะอาดสิ่งที่ตามมาก็คือคราบสนิมต่างๆนะครับผมรวมถึงเสียงเบรกนะครับหลังจากที่เราใช้งานไปนะครับผมจะมีเสียงเบรกตามมาหรือว่าจะมีอาการเรียกว่าเบรกไม่อยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องเช็คนะครับจุดสุดท้ายที่เราจะต้องเช็คก็คือเรื่องของตัวโซ่สเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากโซ่สเตอร์เป็นชุดขับเคลื่อนทำให้ล้อหลังเนี่ยหมุนตัวไปได้ใช่ไหมครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดขาดกลางทางเนี่ยก็คงไม่ดีแน่ๆนะครับผมตัวโซ่สเตอร์เนี้ยนะครับถ้าเราไม่ดูแลรักษามันเลยจะมีสิ่งที่เราเรียกเกิดขึ้นมาก็คือสนิมกินนะครับผมแล้วก็โซ่ตายนะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับวิธีการดูแลรักษาง่ายๆนะครับผมก็คือการที่เราอาจจะไม่ต้องล้างก็ได้ครับเพียงแต่ว่าแค่ฉีดโซ่ให้หน่อยนะครับผมหล่อลื่นโซ่ไปเข้าเท่านั้นเองนะครับผมหรือถ้าใครไม่สะดวกใจนะครับผมก็สามารถที่จะล้างแล้วก็เคลือบโซ่ใหม่ได้นะครับอีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะครับผมถ้าใครรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากและเราไม่มีเวลาในการดูแลรักษานะครับ สามารถนำรถนะครับเข้ามาให้กับทางเรานะครับ ผม Real MotoSports ช่วยเช็คได้นะครับ ผมศูนย์ของเรามีด้วยกันทั้งหมด 2 สาขาด้วยกันนะครับ ก็คือรามคำแหง 146 แล้วก็แจ้งวัฒนะนะครับ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนเนี่ยสามารถไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับ ผมหรือว่าโทรสอบถามจองคิวเช็คระยะล่วงหน้าได้นะครับ ผมที่เบอร์ 064-985-9399 หรือช่องทาง inbox ของเราได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมีอีกหนึ่งสาระความรู้อะไรมาให้กับทุกท่านนะครับ ผมสามารถติดตามได้ที่ Real MotoSports ได้เลยนะครับ ผมครั้งนี้สวัสดีครับ